มีข่าวลืออยู่ในขณะนี้คุณอัชวินเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาบอกว่ากลุ่ม IS จะเข้ามาก่อการร้ายในไทยหรือเปล่าเพราะมีคำเตือนจากทางสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าเรื่องนี้ทางการยืนยันแล้วว่านี่เป็นเรื่องเก่านะคะเป็นเรื่องที่ออกมาตั้งแต่การก่อการร้ายที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียวันที่
ครับ
14 มกราคมนะคะแล้วทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเขาก็แจ้งเตือนไป เป็นตามปกติแล้วค่ะเมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นยังต่างประเทศนะคะเรื่องนี้ยืนยันกับทาง NOW26 แล้วว่าเป็นเรื่องเก่าค่ะที่กลุ่ม IS อาจจะโจมตีสถานที่สาธารณะโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าสถานบันเทิงรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้า BTS นะคะข้อมูลเหล่านี้เจ้าหน้าที่ปรึกษาพิเศษสถานทูตสหรัฐบอกว่าก็เป็นกรณีทั่วไปที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่าล็อกเป้าด้วยตามที่สื่อมวลชนไทยบางแขนงนำเสนอค่ะซึ่งมาเลเซียเองเพื่อนบ้านเราก็ได้รับการแจ้งเตือนเช่นเดียวกันคุณอัชวินเป็นการแจ้งเตือนเพื่อประเมินสถานการณ์ทั่วไปเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับก็คือไม่ได้แจ้งเตือนแค่ประเทศไทยของเราครับประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดที่จาการ์ตาแล้วก็เป็นข่าวเก่าแล้วนะครับเจ้าที่สถานทูตเองก็ปฏิเสธข่าวเช่นเดียวกันนะครับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากหน่วยงานความมั่นคงให้ข้อมูลสอดคล้องกันนะครับบอกว่าการแจ้งเตือนเรื่องนี้จากทางสหรัฐเกิดขึ้นนะครับตอนการประชุมด้านต่อต้านการก่อการร้ายตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมเป็นการให้ข้อมูลแบบไม่เฉพาะเจาะจงก็เป็นเหมือนการแจ้งเตือนปกตินะครับซึ่งในฝั่งของประเทศไทยของเราตอนนี้ก็เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับหลังยังเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายในหลายจุดทั่วโลกเรานะครับส่วนการแจ้งเตือนแบบเฉพาะเจาะจงจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับคือถ้าเป็นข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่มีรายละเอียดมากกว่านี้คือสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าตัวบุคคลต้องสงสัยนั้นเป็นใครกลุ่มที่จะลงมือปฏิบัติเป็นใครคืออาจจะเป็นข้อมูลที่มาจากสายลับนะครับหรือว่ามาจากการดักรับฟังข่าวสารก็ได้คือจะต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ถ้าเป็นการให้ข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงนะ
ค่ะ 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 โอ้โหเพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกตกใจไปนะคะคือถึงขั้นตำหนิสื่อเลยว่าช่วยกันตรวจสอบข้อมูลข่าวสารก่อนนำเสนอสู่ประชาชนด้วยค่ะด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลบอกว่าในทางการข่าวก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่ม IS ในประเทศไทยนะคะแล้วไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นแต่ว่าจากสถานการณ์ความรุนแรงทั่วโลกทำให้ไทยป้องกันเต็มทุกภาคส่วนและที่สำคัญคือไม่ประมาทที่ผ่านมาเราก็ได้ออกคำสั่งเพิ่มมาตรการป้องกันการก่อการร้ายและการก่อวินาศกรรมแล้วโดยแจ้งเตือนไปยังทุกหน่วยงานให้ร่วมกันป้องกันสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้า แหล่งคมนาคมทั้ง BTS รถไฟฟ้าใต้ดิน และสุดท้ายก็คือสนามบิน อันนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็คัดกรองชาวต่างชาติกันอย่างเข้มงวดอยู่แล้วค่ะ
ครับคือทางรัฐบาลเองก็ไม่อยากให้ประชาชนแตกตื่นนะครับกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับยืนยันนะครับว่าเป็นการแจ้งเตือนปกติและประเทศไทยของเราตอนนี้ก็วางกำลังเข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับก็อยากให้ใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับ
ค่ะ